สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามโปรเจกต์และข่าวสารของชิบะอินุนะคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ติดตามข่าวและก็ตื่นเต้นไปกับโปรเจกต์การเปิดตัว SHIBARIUM ค่ะเพราะวันนี้ค่ะ ทีมชุมชนและนักพัฒนาก็มีการแบ่งปันข่าวการเตรียมที่จะเปิด SHIBARIUM นะรุ่น beta นั่นเองภายในอาทิตย์นี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะโอ้โหช่วงนี้ค่ะปลาวาฬเข้ามาเก็บชิบะอย่างต่อเนื่องค่ะนะมีจำนวนรายใหญ่หลายตัวมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูค่ะรวมถึง Binance ด้วยค่ะก็มีการสรุปการถือของเหรียญชิบะนั่นเองนะว่าเขาถือให้กับลูกค้าด้วยและตัวเขาเองด้วยเดี๋ยวเราไปส่องกันค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวอื่นๆอีกเยอะค่ะที่เกี่ยวกับชิบะนะคะดิฉันก็คงจะนำมาอ่านสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะวันนี้เราจะไปติดตามข่าวสารของชิบะอินุกันค่ะนะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารของชิบะนะคะเนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ข่าวเศรษฐกิจนะคะราคาอาจจะผันผวนสูงเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืม3ข้อนี้เสมอในการตัดสินใจซื้อเหรียญชิบะหรือเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะคะให้เราหาข้อมูลความรู้ในตัวเหรียญนั้นก่อนเสมอที่เราจะไปตัดสินใจนะคะ2ค่ะอย่าลืมบริหารกระจายความเสี่ยงของเรานะคะช่วงนี้นะคะก็ยังถือว่าเป็นตลาดหมีนะคะฉะนั้นหลักการลงทุนก็ให้ใช้หลัก DCA มันจะช่วยนะบรรเทาความเสียหายหรือนะคะอาจจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับเราได้นะคะนอกจากนี้ข่าวค่ะนี่ก็คือคำเตือนเสมอนะคะเราไปดูข่าวแรกกันค่ะเพื่อนนั่นก็คือภาพของตลาดตอนนี้เริ่มแดงเนื่องจากวันนี้ค่ะก็มีการประชุมของเฟดนั่นเองของ วันที่7นะเป็นช่วงประมาณตอนเช้าของเวลาอเมริกามีการประชุมของเฟดนะคะเป็นการแถลงการนโยบายทางการเงินค่ะปรากฏว่านะการแถลงการของเฟดเนี่ยนะประกาศเกี่ยวกับนะตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆค่ะก็ผลออกมาเนี่ยในเชิงเศรษฐกิจยังถือว่าแข็งแกร่งอยู่นะเพื่อนก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ในภาพใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจยังดีอยู่นะคะเพื่อนสิ่งนี้นะคะ ช่วงที่มีการประกาศนะทางเศรษฐกิจภาพรวมออกมาดีก็มีการดีดตัวนะของราคานะคะก็คือตลาดหุ้นก็บวกขึ้นนะคะเพื่อนพอเฟดนะชี้แจงนโยบายเกี่ยวกับดอกเบี้ยเท่านั้นแหละค่ะนะก็ถูกทุบลงมานะคะวันที่7นะคะก็ทำให้หุ้นกลุ่มหุ้นทุบลงมาก่อนค่ะตามมาด้วยบิตคอยค่ะบิตคอยก็ทำให้บิตคอยทะลุ 22,000 ค่ะลงไปเล็กน้อยหลังจากนั้นค่อยๆดีดกลับค่ะนะนี่ก็คือปรากฏการณ์ของข่าวตลาดเศรษฐกิจค่ะนโยบายของเฟดนั่นเองสรุปนะคะเศรษฐกิจยังดีอยู่แต่นะคะ เฟกยังคงนะยืนยันที่ยังคงรักษาระดับของเงินเฟ้อนะและเขาก็แถลงว่าเงินเฟ้อเขาต้องการให้ไปแตะอยู่ที่นะคะ 2% นะคะเพื่อนตามแผนของเขานั่นเองฉะนั้นเขายังคงปรับอัตราดอกเบี้ยอยู่นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เฟกพูดค่ะส่วนอัตราดอกเบี้ยที่เฟกปรับไปเมื่อเดือนที่แล้วคือ 0.25 นะคะนะสำหรับเดือนนี้ค่ะนะก็นะเดือนที่แล้ว 2.25% ที่มีการประกาศเมื่อเดือนที่แล้วและใช้ในเดือนนี้อยู่นะเพื่อนส่วนเดือนถัดไปก็ต้องรอการประกาศของเฟกอีกนะคะเพราะยังไม่ได้ นะมีการประกาศในวันนี้นะคะแต่เฟกก็ส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยน่าจะเพิ่มขึ้นตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นั่นเองว่าจะมีการปรับตัวเลขอยู่ที่ 0.5 นั่นเองเพื่อนๆ 0.50 นะนี่ก็คือตัวเลขที่เขานะคะพูดเป็นในๆนั่นเองว่ายังคงปรับอัตราดอกเบี้ยและอาจจะเพิ่มขึ้นเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่เขาเปิดค่ะนั่นก็คือเป็นตัวที่ทำให้ตลาดทุบลงมาวันนี้ค่ะแต่ผลสุดท้ายค่ะเมื่อผ่านการแถลงนโยบายอะไรไปเกี่ยวกับนะชี้แจงนะคะ ในที่ประชุมไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็นะตลาดหุ้นก็ค่อยๆดีดตัวขึ้นค่ะวันนี้นะคะและก็ปิดเขียวไปค่ะนะนั่นก็คือตลาดหุ้นนะคะเพื่อนส่วนบิตคอยน์ค่ะพอดาวลงไปแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดค่ะส่วนนะ Twitter ของบิตคอยน์ก็มีการแบ่งปันว่าเฟกค่ะ นะระบุว่าระดับสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยน่าจะสูงกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเดือนที่แล้วนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่เขาพูดนะคะเพื่อนในแถลงการของเฟกนะคะแต่เขาไม่ได้ตอบตัวเลขที่ชัดเจนนะคะก็เขาพูดคำว่าก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ก็คงหมายถึงเดือนที่แล้วหรือไม่นะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่จะปรับสูงกว่าเดือนที่แล้วนะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวที่นำมาแบ่งปันเราไปตามข่าวของชิบะอินุค่ะนะทีมงานก็มีการแบ่งปันค่ะนี่ก็คือข่าวแรกค่ะก็มีการแบ่งปันค่ะว่าชิบะค่ะนะข้อมูลของเว็บไซต์ของเขานะคะที่เพิ่งเปิดตัว SHIBARIUM ไปนั่นเองและก็นะเว็บไซต์ของชิบะอินุค่ะปรากฏว่านะเขาพูดถึงในข้อมูล SHIBARIUM Beta ที่กำลังใกล้จะเปิดตอนนี้ค่ะเว็บไซต์เนี่ยมีผู้คนไปติดตามนะไปติดตามเว็บไซต์เขาค่ะเข้าไปเปิดดูในเว็บไซต์จำนวน ค่อนข้างเยอะถึง 92% นะเพื่อนดิฉันเองก็มีเว็บไซต์ส่วนตัวเหมือนกันแต่ใช้ของฟรีอยู่นะคะนะซึ่งดิฉันก็ชอบดูเหมือนกันค่ะว่าคนที่เข้าไปอ่านหนังสือฟรีของดิฉันค่ะที่ไปติดตามมาจากส่วนไหนมากที่สุดนะคะเพราะของดิฉันก็จะมีทำทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนั่นเองปรากฏว่าคนไทยเราค่อนข้างเยอะนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นคนอเมริกานะคะที่เหลือกระจายกระจายไปนะคะเพราะดิฉันอาศัยอยู่ที่อเมริกานั่นเองนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะว่ามีชุมชนค่ะมีผู้คนติดตามโปรเจกต์ชิบะเรียมค่ะนี่ก็คือแหล่งข้อมูลนะคะมีถึง 12% นะคะเพื่อนถือว่าเยอะมากค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนี่ก็เป็นการแบ่งปันจากทีมของชิบะอินุเช่นเดียวกันค่ะว่าเขากำลังสงสัยอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชิบะ นะราคาของชิบะนั่นเองนะเขาพูดถึงฉันสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาของชิบะนะคะเพื่อนเมื่อมีการเปิดตัว Shibarium นะแน่นอนค่ะเพราะทุกแพลตฟอร์มนะจะนะต้องเผานะ ทุกธุรกรรมนั่นเองฉะนั้นค่ะเราก็รอจับตาดูค่ะเพราะตอนนี้มีการประกาศตัวเลขของผู้ที่สมัครเข้าไปใช้นะ แพลตฟอร์มแล้วนะคะเป็นโครงการ DApp ต่างๆค่ะประมาณถึง 2,000 กว่านะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะว่าประมาณเท่าไหร่นะเมื่อมีการประกาศและสรุปออกมาค่ะนะก่อนหน้านี้หัวหน้านักพัฒนาบอกว่ามีกว่า 1,000 โครงการที่สมัครขอร่วมกับนะ สมัครขอร่วมนะใช้นะเปิดผ่านนะ Shibarium นั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าหากมีหลายโครงการกว่าพันกว่าโครงการนะธุรกรรมการเผาทุกธุรกรรมเพื่อนๆก็ลองคิดดูมันจะช่วยเผาชิบะขนาดไหนนะมันจะเป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้ค่ะผู้มีอิทธิพลนะของ นะกลุ่มบิตคอยเคยวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะหากเปิดตัว Shibarium แล้วเนี่ยจะทำให้มีการเผาชิบะค่ะไม่ต่ำกว่า1ล้านล้านชิบะมันจะเป็นไปได้หรือไม่เราก็รอลุ้นไปด้วยกันค่ะเพราะหากมันเป็นไปได้1ล้านล้านจะเกิดอะไรขึ้นเนาะเอาแค่2ปีมันจะลดไปเท่าไหร่เนาะถ้า1เดือนนะ1เดือนทำ1ล้านล้านโอ้เป็นไปได้หรือไม่นะเอาเกาๆนะเพื่อนๆวันนี้ก็เกาหน่อยๆนะคะเราไปดูข่าวต่อค่ะนะท่านนี้ค่ะก็เป็นนะทีมงานของชิบะอีกแล้วค่ะก็ มาทวิตค่ะว่าตอนนี้ค่ะนะทวิตเตอร์นี้บอกก่อนนะเป็นทวิตเตอร์ที่ติดตามในเรื่องของ beta ค่ะนะเขาก็ตื่นเต้นและประกาศค่ะว่า Shibarium นะ public นะ beta นะจะเปิดตัวในสัปดาห์นี้ถ้าสะกดภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้นะที่นี้นะคะเพื่อนนะอย่าลืมติดตามโซเชียลทางการของเรา ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเดี๋ยวเขาจะมีโซเชียล มีเดียก็คือนะแพลตฟอร์มทวิตแพลตฟอร์ม Facebook อื่นๆที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนั่นเองเป็นทางการค่ะนี่ก็คือการเปิดตัวครั้งสำคัญของชิบะเลียมรุ่น beta นั่นเองเพื่อนๆฉะนั้นเรารอจับตาดูนะคะเขาบอกว่าจะเปิดไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะนั่นหมายความว่าจะเปิดภายในอาทิตย์นี้หรือไม่นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาทวิตล่าสุดค่ะรวมถึงเขาพูดถึงนะคะอย่าลืมติดตามโซเชียลทางการของเราในไม่กี่วันข้างหน้าเนื่องจากเราเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีเข้าถึงเว็บไซต์รุ่น beta นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขา นะอธิบายและนอกจากนี้ค่ะท่านนี้ก็เป็นผู้มีอิทธิพลอีกนะคะและเป็นผู้สร้างเหรียญน้องใหม่นะคะก็คือพาวค่ะ PAW นั่นเองนะหรือจะเรียกว่าเป็น dev ก็ได้นะคะเขาก็ทวิตว่า beta Shibarium กำลังมาในสัปดาห์นี้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขา confirm อีกนะคะนะเป็น dev ในการสร้างเหรียญน้องใหม่ที่จะเปิดตัวผ่านนะบล็อกเชนของ Shibarium นั่นเองนะเขาก็บอกว่ากำลังจะมาอาทิตย์นี้นะคะเพื่อนการรอคอยใกล้เข้านะใกล้ สิ้นสุดลงแล้วหรือไม่นะเพื่อนก็ลองคิดเอาก็แล้วกันนะมาต่อค่ะนะ ชุมชนนะทีมงานของชิบะก็ทวิตต่อเลยค่ะเดือนนี้นะคะเราจับตาดูค่ะนะเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความนะตื่นเต้นของนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะนอกจากจะมีการเปิดตัว Shibarium แล้วเรารอจับตาดูค่ะทีมงานบอกว่าจะเป็นเดือนที่นะชิบะจะเปิดนะชิบะแมตาเวิร์สด้วยค่ะนะฉะนั้นเดือนนี้เมื่อมีการเปิดตัว Shibarium ก็จะมีชิบะแมตาเวิร์สตามมาหรือไม่นะคะเป็นสิ่งที่ฉันถูกพูดถึงไปทั่วชุมชนนั่นเองฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นนะตอนนี้เขาเปิดเว็บไซต์ของ นะเว็บไซต์ของ Metaverse ไปแล้วนะคะเพื่อนและก็มีการนะแจ้งนะรายละเอียดนะที่เขากำลังจะไปแสดงโชว์ Metaverse นะคะ ในการแสดงนะครั้งยิ่งใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่ Nexus นั่นเองนะซึ่งเป็นการแสดงภาพยนตร์ที่ใหญ่ระดับโลกค่ะเป็นการแสดงโชว์นะเกี่ยวกับละครและภาพยนตร์นะระดับโลกคนทั่วโลกจับไปรวมกันนั่นเองนะคะฉะนั้นเราจับตาดูค่ะนี่คือการตลาดอย่างหนึ่งที่กำลังจะนำนะ Metaverse ไปเผยแพร่ต่อนะคะนะกลุ่มของภาพยนตร์ค่ะเพื่อนเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะเป็นข่าวที่จะทำโดยทีมงานชิบะ อาร์มี่ค่ะนะชิบะอาร์มี่นิวนะคะนี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมชิบะเหลี่ยมนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการฝึกซ้อมชิบะเหลี่ยมนะคะมันหมายถึงอะไรนะคะชิบะเหลี่ยมเบต้าอยู่ที่นี่นะสัปดาห์แห่งการปล่อยหรือไม่เพื่อนๆเรามาตื่นเต้นไปพร้อมกันค่ะอ่านแล้วเราต้องรุ้นด้วยค่ะนะเราเป็นนักลงทุนสายกาวไว้ค่ะการกาวก็คือการนะใช้จินตนาการค่ะจินตนาการมีการพิสูจน์มาแล้วนะในแง่ของนะวิทยาศาสตร์ค่ะจินตนาการมากเท่าไหร่ค่ะเพื่อนความจริงจะตามมาเราจินตนาการไปพร้อมกับความรู้สึกไปพร้อมๆกับข่าวนี้ค่ะความตื่นเต้นเป็นจริงเมื่อเบต้านะคะรุ่นของ Public นะคะ Testnet นะ Test เน็กนะคะถ้าสะกดภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยกำลังจะเปิดตัวในสัปดาห์นี้มีมากมายในชิบะนะชินะชิปนะอามี่นั่นเองในชุมชนคริปโตที่รอคอยในวันนี้บัญชีนะเทคโนโลยีนะคะชิบะเลียมอย่างเป็นทางการได้ประกาศว่าสัตว์ร้ายถูกปลดปล่อยนี่คือบัญชีนะคะก็คือบัญชีเทคโนโลยีนะคะสร้างขึ้นมาในส่วนของ ขออภัยสร้างขึ้นมาสำหรับติดตามโปรเจกต์ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีของชิบะเลียมนะคะเพื่อนนี่ก็คือทวิตทางการของเขานะคะและเรารอจับตาดูดิฉันเชื่อว่าเร็วๆนี้เขาคงจะขึ้นสัญลักษณ์ถูกค่ะนะฉะนั้นค่ะสิ่งที่เขาทวิตแจ้งนั่นก็น่าจะเป็นข่าวดีและนะผ่านการตรวจสอบมาแล้วหรือไม่เพราะเขาเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะนั่นเองนะคะฉะนั้นจับตาดูค่ะ การตื่นเราตื่นเต้นที่จะประกาศการเปิดตัวในสัปดาห์นี้ค่ะในข่าวเขาพูดอย่างนี้นะประกาศชิบะเรียมนะจะเปิดตัวในสัปดาห์นี้อย่าลืมติดตามโซเชียลทางการนะในไม่กี่ วันที่จะถึงนี้นะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวที่มีการนำมาแบ่งปันชิบะเรียม เป็น solution นะสองที่เสนอโดยผู้ก่อตั้งนะชิบะอินุนะชื่อว่านะโล นะ อาโยชินะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะ นี่ก็คือประวัติค่ะดิฉันคงไม่ได้ไปอ่านทั้งหมดนะคะเพื่อนนะส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องเก่าๆและก็สถิติ ที่ผ่านมานะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะชิบะอินุ200 พันล้านตัวถูกวาฬคว้าตัวไปในขณะที่นะซาโตชิค่ะหัวหน้านักพัฒนาได้ให้ความสำคัญต่อการเปิดตัวชิบะเลียมที่ผ่านมาค่ะช่วงนี้นะโดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมาชิบะเลียมนะ ก็มีการทวิตแบ่งปันข่าวค่อนข้างเยอะเพื่อกบเรื่องนะตลาดเศรษฐกิจที่ทำให้นะราคาร่วงนั่นเองนะฉะนั้นตอนนี้ค่ะนะปลาวาฬก็เข้าไปเก็บตั้งแต่มีการดาวลงแล้วนะคะเพื่อนถ้าเราไปสังเกตจะเห็นว่านะพอร่วงมาเมื่อไหร่ก็มีนะคนเข้าไปช้อนทันทีค่ะปลาวาฬยังคงเข้าเก็บเข้าซื้อชิบะจำนวนมากโดยหวังว่าจะสร้างโชคลาภจากเหรียญมินนี้หลังจากเปิดตัวบอกก่อนนะคะส่วนใหญ่เท่าที่ดิฉันติดตามปลาวาฬเนี่ยปลาวาฬซื้อไว้รอขายนะเพื่อนฉะนั้นหากมีการเปิดตัวชิบะเลียมนะคะอาจจะมีการทยอยขายค่ะและหากลาและก็ค่อยลากราคาขึ้นไปนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะเราอย่าไล่ราคาโดยเด็ดขาดนะคะเพื่อนเพราะปลาวาฬอาจจะขายใส่เราได้นั่นเองจากทวิตล่าสุดนะกระเป๋าเงินของปาวานค่ะนะช่วง 11 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะนิรนามคือบูสปาวาน0073 ค่ะอยู่ในอันดับที่254นั่นเองจากแผ่นฟอร์มนะคะดังกล่าวนะซื้อน้อยกว่า2นะพูดง่ายๆก็คือ ซื้อตั้งแต่ 201 พันล้านโทเค็นชิบะนั่นเอง สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อเหรียญมินลดนะไปประมาณ 10% ในช่วงที่ผ่านมานะเพื่อนจากข้อมูล CoinMarket ราคานะลดไปประมาณ 10% ค่ะปลาวาฬคว้าไป 2,000 นะล้านชิบะนะคะตามข้อมูลของรายงานของกระเป๋าหรือเว็บไซต์ของปลาวาฬนั่นเอง นี่ก็คือข่าวสารค่ะปลาวาฬยังคงเก็บชิบะเพื่อรอการเปิดตัวชิบะเลียมนั่นเอง ฉะนั้นการไปลงเป็นนักลงทุนของเราค่ะให้ลงทุนแบบปลาวาฬไว้ค่ะนะช่วงมันย่อมันทุบเราก็เข้าไปแบ่งไม้เก็บนะเพื่อนอย่าไปเก็บทีเดียวนะคะเรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะก็เขียนนะว่าปลาวาฬค่ะจำนวนนะปลาวาฬเข้าเก็บประมาณ100นะ131 พันล้านตัวมูลค่าประมาณ 1.48 ล้านดอลลาร์ค่ะในช่วงนะที่ผ่านมานะคะนะปลาวาฬนะกระเป๋าเดียวกันหรือไม่เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ73ค่ะนะของกระเป๋าเงินนี้นะคะ กระเป๋าเงินเดียวกันค่ะนะปลาวาฬตัวเดียวกันนั่นเองนะก็เข้าเก็บนะคะแต่น่าจะแบ่งไม้เก็บนะคะเพราะปลาวาฬกระเป๋าเดียวกันเลยนะยอดนะไม่เท่ากันนะคะฉะนั้นค่ะเป็นปลาวาฬตัวเดียวค่ะก็ทยอยเก็บอย่างต่อเนื่องค่ะนะยอดก่อนหน้านี้ข่าวนี้เป็นข่าวที่เก็บเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนนะเก็บอยู่ที่ประมาณ 131.4 นะส่วนนะอาทิตย์นี้ค่ะนะก็คือเมื่อ2นะเมื่อวันจันทร์กับวันนะก็คือช่วง11ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ค่ะก็ไปเก็บเพิ่มอีก200นะ ประมาณเดี๋ยวขออภัยขอดูอีกรอบหนึ่งนะประมาณ 2,000 ล้านตัวนะคะนี่ก็คือข่าวปาวานนะที่ทยอยเก็บอย่างต่อเนื่องค่ะชุมชนตื่นเต้นกับการเปิดตัวชิบะเลียมหากเราดำเนินการต่อไปเราจะพบว่าบรรดาผู้ถืออีทูเรียน100ตัวอันดับแรกหรือปาวานนะมักเข้าเก็บชิบะเมื่อมีการย่อตัวเสมอนะเพื่อนนี่ก็คือปาวานค่ะนะชิบะนะมีมูลค่ากว่านะ พวกเขามีโทเค็นชิบะรวมแล้วมูลค่าทั้งหมดประมาณ601ล้าน นะเหรียญในความเป็นจริงคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ 11.94% ของสินทรัพย์โดยรวมนั่นคือนะปลาวาฬอิทูเลียนใน100อันดับแรกค่ะเพื่อนนี่ก็คือข่าวปลาวาฬค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะข่าวนี้พูดถึงนะชิบะเลียมค่ะนะของชิบะอินุนะดึงดูดแพลตฟอร์มนะดึงดูดแพลตฟอร์มหรือโครงการต่างๆค่ะเข้ามามากกว่า 3,000 รายการจาก ผู้สร้างเพื่อนะเมื่อนะใกล้เปิดตัวนี่ก็คือนะผู้ที่สมัครเข้าไปนะในเว็บไซต์ของชิบะเลียมนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้หัวหน้าและทีมงานชิบะอินุก็มีการรายงานนะว่ามีผู้สมัครขอเปิดแพลตฟอร์มนะขอใช้นะ ขอเปิดผ่านนะ SHIBARIUM นั่นเองประมาณมากกว่า 1,000 นะรายการนะคะตอนนี้ข่าวก็มาเขียนระบุถึง 3,000 รายการนะคะเพื่อนในข่าวยังบอกว่าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ชิบะหัวหน้านักพัฒนาได้เปิดเผย SHIBARIUM นะคะ เพื่อสร้างการสนับสนุนสำหรับผู้ที่สนใจนะทำทุกอย่างเพื่อชิปนะคะตามที่เขาได้พูดระบบ ID จะทำให้สามารถระบุโครงการที่ดีที่สุดและเชื่อมโยงพวกเขากับผู้ที่สามารถให้การสนับสนุนหรือความช่วยเหลือได้นอกจากนี้ยังจะขยายการเข้าถึง SHIBARIUM นะร่วมกับบริษัทมืออาชีพและช่วยในการค้นหาตัวตรวจสอบที่เหมาะสมสำหรับนะ solution layer 2 SHIBARIUM นั่นหมายความว่ายังไงนะตอนนี้ก็เริ่มทยอยมีนะ DApp หรือผู้นะ โครงการอื่นๆเข้ามาสมัครเข้าร่วมนะเป็นพันธมิตรกับชิบะนั่นเองหรือเข้ามาใช้นะคะบล็อกเชน layer ที่ 2 ค่ะนอกจากนี้ค่ะการที่หัวหน้านักพัฒนามีการทวิตก่อนหน้านั้นนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างค้นหาตัวตรวจสอบค่ะหรือ node ที่จะต้องเปิดผ่านบล็อกเชน layer ที่ 2 ค่ะถึง 100 node ค่ะนั่นนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะนะเพราะหากมีการเปิดตัว node ต่างๆนั่นก็คือตัวปั๊ม ตัวดันราคาอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะและก็เป็นตัวที่จะช่วยนะ เก็บนะเขาเรียกว่า stake เก็บเหรียญชิบะอินุไว้ชั่วคราวได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจับตาดูนะคะนะดิฉันก็เชื่อว่าช่วงที่มีการเปิด node ค่ะจะนะทำให้มีการปั๊มครั้งใหญ่นะอันนี้มาจากประสบการณ์นะคะจากการติดตามโปรเจกต์ของ Luna Classic ในการเปิด node ครั้งแรกนะเปิดผ่าน node และ staking นั่นเองก็ทำให้ นะ ขออภัย Luna Classic ไปแตะนะคะโหวิ่งเป็น 1,000% นะเพื่อนนะหรือคิดเป็น นะคิดเป็น สัดส่วนโอ้โหเยอะมากค่ะนะไปแตะ2 บาท2 สตางค์ได้นั่นเองนะคะนะฉะนั้นจับตาดูค่ะหากชิบะเรียมเปิดดิฉันก็คาดการณ์ว่าน่าจะลดศูนย์ไป1ตัวได้นะคะเพื่อนนี่ก็คือการวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวของดิฉันเท่านั้นนะคะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เรามาดูข่าวนี้ต่อค่ะก็ยังคงเขียนถึงปลาวาฬอยู่นะคะก็พูดถึงชิบะค่ะคว้าตำแหน่งสูงสุดในฐานะ โทเค็นยอดนิยมนะที่ถือครองโดยนะคะปลาวาฬอิทูเลียนนั่นเองนะคะในข่าวนี้ได้พูดถึงราคาชิบะนะกำลังดีดนะดิ้นรนเมื่อเร็วๆนี้เช่นเดียวกับตลาดโดยทั่วไปซึ่งเราจะเห็นอยู่แล้วว่าดาวลงนั่นเองซึ่งได้รับผลกระทบมาจากปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคต่างๆและความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบที่เพิ่มขึ้นของนะประเทศต่างๆโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่เราเห็นมีการประกาศควบคุมนู่นนี่นะคะก็ทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งก็กังวลหรือไม่นะคะฉะนั้นค่ะการเคลื่อนไหวของราคา ได้จุดประกายความสนใจของนักลงทุนบางอย่างในการสะสมเหรียญมิมนะคะ ช่วงนี้ก็ทำให้นักลงทุนค่ะ เข้ามาเก็บสะสมเหรียญมิมอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนเพื่ออะไรเพื่อรอการเปิดตัว Shibarium และรอการปั๊มราคานั่นเองนะหวังจะทำกำไรหรือเปลี่ยนชีวิตนะคะดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะดิฉันเองก็เช่นเดียวกันค่ะก็อยากจะทำกำไรจากชิบะนะนั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราต้องติดตามนะคะ นะการเปิดตัว Shibarium ค่ะและก็วางแผนดีๆในการที่จะแบ่งการขายนะคะเพื่อนอย่าถือจนไประยะยาวค่ะเพราะปลาวาฬมันเยอะค่ะนะฉะนั้นปลาวาฬรอขายอยู่มันอาจจะถูกทุบลงไปได้ฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะเพื่อนเราต้องลงทุนแบบปลาวาฬค่ะเมื่อมันปั๊มราคาขึ้นเราต้องบริหารจัดการแบ่งการขายดีๆนะคะเอาเงินมาใช้ชีวิตก่อนค่ะแบ่งไปสักส่วนหนึ่งนะอาจจะวางแผน 5% 10% ของพอร์ตเรานะก็ลองไปวางแผนดูนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะชิบะได้กลายเป็นคริปโตในอันดับต้นๆที่ถือครองโดยปาวานค่ะ100อันดับนะก็ถืออยู่ประมาณ 12% ค่ะคิดเป็นประมาณนะ 601.2 ล้านดอลลาร์นั่นเองนี่คือข้อมูลล่าสุดของกระเป๋าปาวานนะคะก็อยู่ใน top อันดับที่3นะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวค่ะเราไปดูข่าวต่อมาค่ะก็คือ Binance ค่ะก็มีการอัปเดตการถือครองชิบะอินุค่ะตอนนี้นะ Binance นะก็เรารู้กันอยู่แล้วเป็นกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะก็เป็นกระดานเทรดนะณปัจจุบันค่ะ Binance ก็มีการนะโชว์และแบ่งปันนะตามการประกาศของเขานั่นเองเรื่องความปลอดภัยและนะเพื่อให้นะนักลงทุนนะรู้สึกสบายใจนั่นเองนะว่าเขามีสินทรัพย์อะไรถือครองอยู่นะคะตอนนี้เขาถือครองชิบะค่ะถึง 78.5 ล้านล้านนะคะนะน่าจะอยู่อันดับต้นๆหรือไม่จำนวนค่อนข้างเยอะมากค่ะนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ชิบะเนี่ยก็มีปลาวาฬเยอะนะคะเพื่อนหลายตัวมากมีกระดานเทรดยักษ์ใหญ่แทบจะทุกกระดานนะคะก็แทบจะถือเป็นหลักล้านล้านขึ้นไปนะคะนะฉะนั้นเหรียญชิบะมีถึง500 กว่าล้านล้านนะคะนะไปอยู่ที่กระดานเทรดยักษ์ใหญ่ดิฉันเชื่อว่าน่าจะประมาณ 3 ถึง 4 ล้านล้านหรือไม่นะนั่นคือมุมมองส่วนตัวนะคะเพราะกระดานเทรดนะมีเยอะมากนะเพื่อนมีหลายกระดานอยู่นะคะถึงนะถ้าเราไปดูข้อมูลกระดานเทรดยกเว้นของประเทศไทยเราอย่างนะ Bitkub ไม่มีนะคะนอกจากนี้ค่ะโทเค็นใหม่ๆ11รายการก็เพิ่มขึ้นไปในระบบของ Binance อีกนะคะทำไมนะปลาวาฬนะอย่างนะ Binance ถือดิฉันก็คาดการณ์ว่าส่วนหนึ่งก็ถือให้กับลูกค้าค่ะส่วนหนึ่งเขาก็ถือไว้เตรียมสำหรับการขายนะคะนี่ก็คือข้อมูลที่มีการรายงานบนเครือข่าย 78.5 ล้านล้านของ Binance ที่มีการรายงานข้อมูลการถือครองสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเองคิดเป็นมูลค่า849ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.36% ของการถือของสุทธิของลูกค้าทั้งหมดในปัจจุบันอยู่ที่ 76.7 ล้านล้านชิบะตำแหน่งที่เกินหลักประกันนี้ถูกนำมาใช้อย่างมีกลยุทธ์เพื่อเสริมความปลอดภัยของเงินทุนของผู้ใช้และรับประกันว่าเงินฝากของลูกค้าจะถูกไว้ส่วนใหญ่เท่าที่ดิฉันดูนะคะน่าจะเป็นการถือครองแทนลูกค้าหรือไม่นะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้ก็พูดถึงหัวหน้านักพัฒนาอย่างซาโตชิคุซามะค่ะนะเปิดเผยรายละเอียดที่น่าประทับใจเกี่ยวกับ Shibarium คาดหวังไว้สูงนะคะเรามาดูข่าวนี้สักเล็กน้อยค่ะ ข่าวนี้นะประเด็นวันที่เปิดตัวที่แน่นอนของการทดสอบเบต้าสาธารณะของ Shibarium หรือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไม่ได้รับการเปิดเผยระบุวันที่แน่นอนนะคะแต่วันนี้ช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็มีการทวิตว่าจะเปิดในไม่กี่วันที่จะถึงนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะอาทิตย์นี้หรือไม่นะในขณะที่กองทัพชิบะซึ่งเป็นสมาชิกดุร้ายและภักดีนะคะ นะของชุมชนชิบะกำลังรอการประกาศการทดสอบเบต้าสาธารณะของชิบะอินุผู้พัฒนาหลักที่ใช้นามแฝงคือซาโตชิคุสามารถได้ทิ้งรายละเอียดชุดใหม่เกี่ยวกับโซลูชันปรับขนาด layer ที่ 2 ที่คาดหวังไว้สูงในระบบนิเวศนะเขาได้พูดถึง ในบัญชีเทเลแกรมนะคะว่าเพิ่งเปิดใช้งานนะคะได้ทิ้งรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับโครงการที่กำลังจะมาซึ่งรวมถึงการส่งแบบฟอร์มนะคะก็คือข่าวที่ผ่านมาเขาส่งแบบฟอร์มผ่านเว็บไซต์ให้คนสมัครนะในการที่จะเข้าร่วมโครงการนั่นเองนอกจากนี้ก็มีเอกสารนะ ที่นะจำเป็นในระบบนะการเข้านะ การเข้ารหัสลับบนนะ Shibarium ด้วยนะคะนี่ก็คือข่าวที่นำมาจากการทวิตทางการของหัวหน้านักพัฒนานั่นเองนะคะเพื่อนเรานะนี่ก็คือข่าวสารของชิบะอินุที่นำมาแบ่งปันสำหรับในวันนี้นะคะเพื่อนนี่นะ อินเทอร์เน็ตล่าช้าสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนวันนี้ดิฉันก็แบ่งปันนะสำหรับข่าวในวันนี้นะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฉะนั้นปิดท้ายด้วยพลังจิตดีๆค่ะนะ การจะลงทุนนะคะสิ่งสำคัญนะคะเราต้องรู้2ข้อนี้เสมอข้อแรกวิธีการลงทุนค่ะจุดเข้าเป็นจุดทำกำไรให้กับเรานะคะเพื่อนฉะนั้นนะก่อนที่เราจะเข้าซื้อค่ะนะทำการบ้านก่อนนะคะเรียนรู้จุดเข้าก่อนค่ะนั่นคือวิธีการลงทุนค่ะนะ2ค่ะเราจะลงทุนประสบความสำเร็จเราต้องดูภายในเราค่ะพฤติกรรมของเราควบคุมอารมณ์ของเรานะคะนั่นก็คือการชนะอารมณ์เราให้ได้ค่ะนะเพราะอารมณ์ของเราส่งผลต่อการลงทุนถึง 70% นะคะเพื่อนเราจะอยู่ในส่วนของคนส่วนน้อยหรือไม่อยู่ที่อารมณ์ของเราเป็นหลักนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ